ตอนสิแจ้งแล้วพี่น้อง ตี 5 กว่าสิ 6 โมงแล้วครับผม ได้มาสามแต้มแล้วพี่น้อง เหยื่อฮวก เหยื่อฮวกได้มาสามแต้มแล้วพี่น้อง หลังนี้มีอาการแล้วพี่น้อง มันลงยากขึ้นยากพี่น้อง ฝั่งห้วยชันครับผม ฮวกยังสบายดีครับตัวนี้ หลังนั้นมีอาการพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ ปลาหยัง หลังนี้มีอาการอยู่พี่น้อง เบ็ดดิ่งยวบๆ อยู่ ลุ้นนำกันครับ ปลาหยังพี่น้อง ฝั่งห้วยมันชันครับ อยู่ ถ้าได้เห็นปลาดุกจักตัวอยู่พี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกนี่พี่น้อง โอ้ นี่แหละครับผม ตัวต้องการพี่น้อง เหลืองอุ๋ยฮูยงามโคตรงามเลยพี่น้อง เห็นบ่ ปลาดุกห้วยครับผม มาแล้วพี่น้อง มาแล้วปลาดุก ตัวงามๆ ครับผม ก่อน ตัวงามพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับผม